Speed เก้าสิบ Dragon โม แล้วก็มอเตอร์สามพันแปดเมกา
พร้อมตกวันนี้ครับเฮ้ยพร้อมบินครับ
พร้อมบินพร้อมบินพร้อมลั่นครับพร้อมลั่น
ครับ
ไปทางมาทีนี้ ไปทางไหนดีอะ
หมดแล้วนะ
หมุนเลยเมื่อกี้เนี่ย ไหว ไหว
หามุม
ไหวจ้ะ
แต่เวลาขึ้นได้มันก็นิ่งไงนะ
ต้องประคองมันด้วย
เออ เออ
โอ้ควง แบตไม่ได้เออแบตไม่ดี เดี๋ยวไปไปยาวอีกหน่อยนะ
ไอ้เชี่ยตัวอะไรแวบไปวะ
ใกล้ดิกลัวนะ
ชอบเชิดว่ะ
กลัวเขาไม่ได้ตัว หนังแกเหนียวแล้วทีนี้แบบ พี่เขายัด
อุ้ย
เหนียวเกินอ่ะมันเป็นเส้นเทียมไง
แต่เป็นที่แบบ
ทีละคน
แคบๆมันคล่องมากเลยนะ
ลงอ่ะ
ที่
ร้องยังแบบ ลงไง ไม่ต้องยัดอ่ะฮะ มือเบาด้วยพี่
โห จับกล้องไม่ถูกแล้ว
เหนียวแบบยืดอย่างนี้เข้าไปเลยอ่ะแล้วแบบเป็นหนังก็ยืดอย่างเงี้ยแล้วหนังคนแก่แล้วเส้นเทียมใหญ่เท่านี้
จัด
speed เก้าสิบ
อืมเดี๋ยวเราไปทำสักยี่สิบดีกว่า
นึกในใจ
ปลอดภัย
จบครับ
สนับสนุนโดย จี พี Racing